ฮอลโลเพอร์เพล ไอ้มุราสกิ
ไม่เป็นไรกูมีมุกแกน
ได้ยังไงวะ
เกิดในตระกูลดังอย่างนี้แหละ
มึงไม่ได้อยู่ตระกูลโกโจมึงเป็นแค่ไอ้วิญญาณคำสาปเอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox keyword ไทยนะนะซึ่งเราไม่ได้พิมพ์คำว่าไทยแต่พิมพ์ว่า T H A I แล้วมันก็ขึ้น map แปลกๆมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยแหละแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำการหา keyword นี้เนี่ยมีเบเกตไปเจอ map หนึ่งชื่อไทยหนวดซีดและฟูซาโทระก็น่าจะเป็น map ซีซาร์อยู่แล้วนะแถมยังเขาจะแปะ Facebook เอาไว้ด้วยชื่อ Y I S The Second ไหนขอเข้าไปดูดิกดไลค์หนึ่งคนด้วยน่าจะเจ้าของกดแหละพวกมึงอ่าไหนดูดิ map ต้องเกี่ยวกับวันพีชใช่ไหมหนวดซีดกับฟูซาโทระโอ้ย อ้า
ใช่ไหม
วแบบดีเลย
<laughs> กำลังเข้าแบบนึง
ให้เลือกสามตัวเลยไปเกตเป็นคิสรุว้าวพี่พีไปเป็นหนวดซีดไปตรงกลางอะ
ไหนวะอ๋อ
แต่เลยโอ้ย
ซีด เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
สะบัดด้วยอ่ะ
โอ้ยทำไมตายว้าย
เฮ้ย skill สวยจังอ่ะ
เอาเอาเอาแย่แล้วล่ะกูว่า
อ่า ดีอ่ะ
แม่กูเว้
เฮ้ย
ย
หวง
เอาแล้วล่ะเอ้ยมึงสนใจที่จะพัฒนาต่อไหมวะไอ้น้อง <laughs> คิดจะพัฒนามันต่อไหมวะ
อ๋อขี้ขวาจีเป็นท่าตินี่หว่าต้องเก็บเกรดก่อน
ต้องเก็บเกมก่อนเราเก็บเกมแป๊บนึง
มันเป็นหลอดแดงอะ
ไม่มีกดฮาคิเหรอ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ฮะ
โอ้ย
ไอ้
จับผม
ไอ้ดวดขาว
เฮ้
โอ้ยทำไม
ย
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
เฮ้ยกูโดนจับ ให้มันจับกูมันจับอะไรดูเลยอะ
ไอ้
แล้วมันออกมาได้ไง
ว้าย
มันจะตุบกูแล้วอย่านะ
ตายกระจาดเลย
อย่าอย่าตุบกูอย่าตุบกู
น่ากลัว
ตายกันหมดเลย
เอ้ยมีแม่พันนี้ด้วย เอ้ยพวกเขาไปดูก่อนเอาแย่แล้วพวกมึงแล้วแม่งบอลล่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่ดีอะ
แล้วโผล่มาได้ไงเมื่อกี้
แล้วจากไหนวะ
เฮ้ยคลิกคลิกขวาจีใช่ปะ
คลิกขวาจีตลอดเต็ม
คลิกขวาจีเฮ้ย
เฮ้ยกูชาร์จ
ว้าย เอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยกูมาล้อมแล้ว
ว้ายโอ้โห
บล็อกเผื่อรอด
เฮ้ยแย่แล้วทำไมถึงทำอลังการขนาดนี้วะ
เฮ้ยทำไมมันจับขนาดนี้วะ
พี เอฟ เพื่อบล็อกเผื่อรอด
กด F ไม่ไม่เห็นบล็อกเลย
ว่า F
ว้า
บล็อกอยู่ก้มหัว
ย ไอ้แบบมันล่ะ
ไม่ไม่รอดแล้ว
โอ้ย เจมีเดียว
อ้าวไม่มี damage
อ้าวบล็อกได้
อ้าวฟูจิโทระเรียกเองตายเอง
จะไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วย
โอ้ยนี่ทุบเลย
อุ้ย
อืมเป็นอย่างไร
แม่งเสียงอย่างเอื้อ
เฮ้ยแผ่นดินไหว
สึนามิป่ะ
สึนามิมา
เออสึนามิมาด้วย
เฮ้ยสึนามิว่ะและจะมีตัวอื่นอีกไหม หมายถึงว่า
ทำต่อดิ
เออหมายถึงว่านายจะอัปเดตอีกไหมวะ
Five minutes later.
map แฟนคลับพวกเราไม่ผิดหวังเลยนะสัก map เลยนะเอาตรงๆนะตั้งแต่ไอ้โจโจ้บูมพีหรือไม่ก็
เออ
map ซีซัสแล้วอะทำมาดีทุก map เลยนี่ก็อย่าลืมทักไปหายิสเดอะเซคันนะให้เขาทำต่อขอร้องล่ะพวกพี่ขอนะ
<laughs>
ช่วยอัปเดตไปยี่สิบตัวได้ไหมวะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่น map อื่นกันดีกว่านะไหนดูซิมีอะไรกันบ้างเนี่ยนี่นี่ไงไทย Ghost Story ไงเอาแล้ว
เฮ้ยแบบผี
อ้าว map ผีมาแล้วโอ้โหดูน่ากลัวด้วยอย่าบอกนะว่าโดน jump scare ไหนขอกดเข้าไปเดินดิระวังนะเพราะนี่คือไทย Ghost Story เป็นผีไทยด้วยด้านหลังมีคำว่าแม่นาคด้วย โอ้ย
เอ้ยเนี่ยมีมีผีปอบอย่างเงี้ย
อุ้ยกองกอยผีปอบเข้าไปได้ไหม
ต้องเข้าไป
คืออะไรล่ะ
เอาเอาเป็นเรื่องเล่าอย่างงี้
ไม่ค่อย
เฮ้ยเป็นเรื่องเล่าอ่ะ
เนี่ยเข้าเข้าไปเป็นเรื่องเล่าทีละฉาก
เฮ้ย เอาแล้วแม่เป็นปอบไงแม่ทำอะไรอยู่ เย้ โดนแม่กินเลยเอาโดนน้ำลายปอบแล้วกินไส้เลยอ้าวเรียบร้อยแล้วตอนนี้แกก็กลายเป็นปอบแทนแล้วเอาจุด respawn ตรงที่เดิมเอากระสือวาเลนไทน์ไงกระสือวาเลนไทน์เข้าไปดูดิ โอ้ยฉันหลงทางอยู่ในป่าเอาแล้วโดนผีกระสือหลอก
<laughs>
เอาผีกระสือกินตายผีกระสือกินคนเหรอไม่ใช่กินขี้เออ เอาแล้วดูดใจเล
ก็จบแค่นี้เลยเหรอหลงทางในป่าเจอผีแล้วก็ตาย
ย เฮ้ย
พี่มาดู
Five minutes later.
นัก
กระหังนางตานีขอดูกระหัง
นักตี
เฮ้ย
กระหังมันทำอะไรได้พี่มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูกูเข้าประตูสีขาวแล้วไปโผล่แมปอื่นเฉยเลย what the fuck
มึงจะไม่เข้าทำไมล่ะกูขอดูกระหังแป๊บนึงกูกูแม่งข้องใจกระหังเอาติดอยู่ในป่าอีกแล้วอย่าบอกนะกระหังบินมาตีตาย
แต่ก็
เอากระหังบินมาเลยไอ้แม่งดุจังวะ
<laughs>
ไอ้กระหังตีเลยเอาสากจิ้มหัวเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เอาตายเลยไอ้เหี้ยแม่งแม่งผีตัวร้ายชัดเลยอ่ะมันไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยไปดู
ทำอะไรผิดเลย
ผีตานีไหม
เออเออเดี๋ยวกูวิ่งไปดูผีตานีแป๊บนึง
เออ มีมีแต่คนพูดถึงอะไม่เคยเห็นจริงๆเลยมันเป็นยังไงวะผีตานีเนี่ย
น่าจะแบบว่าไปตัดต้นกล้วยเล่นเปล่าเหมือนกูสมัยเด็กเอาไปดูนี่นางตานีเฮ้ยหลับอยู่ ต่อไปก็คือเอาเข้าฝันเลย เอาอยากจะเล่นกับฉันไหมพ่อหนุ่มเออนี่มันฝันอะไรกัน เอานางตานีมาเลยพร้อมชุดสุดเซ็กซี่
<laughs> โอเค
เอาซาร่านี่เมียแกเออมันคือเมีย
เอามันเลยมันกันเลย
เอามันมันมัน
เฮ้ยมันเลยว่ะ
<laughs> มันในเตียงเลย เอ้าบอกว่าแกไปนอนหลับกับหล่อนฉันจะฆ่าแก
เอ้า
เอา
เอาหึงทำไมอ่ะ
เอาตายเลย
เอาตาย
เอา
เอาจบเลยเอ้า
เฮ้ย
ผ่อนผ่อนไม่มันเลย
หมดเลือดเลย
บอดเรื่องมันง่ายวะเฮ้ยหุย
ขยายสปีด
เฮ้ยยายสปีดเฮ้ยเอาแล้วแกมาแล้วเด็กแว้นเด็กแว้น เสียงอะไรข้างหลัง เฮ้ย ยายวิ่งมาแล้ว
เหี้ย ใหญ่คานเลยอ่ะ
เฮ้ย
เกสปีด
เฮ้ย
ยกล้อ
ตายเลยตายเลยเหลือแต่รถอย่างเดียวแม่งมันว่ะ ไอ้เหี้ยนั่งดูได้ทั้งวันนะกูแม่งผีนางรำนี่แม่งต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลย
เข้าไปลำดิ
Thai folk dancer ghost แม่ง dancer ghost น่ากลัวว่ะ อ้าวแล้ววิ่งผ่านห้องนางรำแล้วไงไหนเข้าไปดูได้ไหมเนี่ยห้องนาฏศิลป์
นี่แกลำอยู่เนี่ย
ห้องนาฏศิลป์ด้วย
อ้าวลบหลู่ครู
เอามาแล้วลำไม่ดูเลย เอาหายไป เอามาโผล่เลยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าโดนฆ่าเอาเจียวแตก
เอายิง น้อยแตกเลย ไอ้คนนี้เขาตายดีอยู่คนเดียวเลย
เขาไม่ได้ตายว่าเจียวแตกเฉยๆโดนเจียวแตกเลยแม่งออกเกมเลย
เขาแค่เยี่ยวแตก
Five minutes later.
อ้าว Welcome to ชีวิตในกองทัพไทย Academy เขาเล่นสองคนแต่เป็นหน้าเป้ๆอ่ะเฮ้ยน่าเล่นมากเลย อ่ะ
What the fuck?
เฮ้ย เฮ้ยราชากบ
<laughs>
เอ้ราชากบ
อ้าวมันไม่ใครคุมหน้าประตูด้วย
เอ้ยมึงดูดิมันมันฝึกกันอยู่สองคนน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันฝึกกันอยู่สองคน
เฮ้ยแต่แบบทำสวยจังเลยอ่ะห้องนี้มันต้องมีใช่ไหม มีไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้แถวๆนี้แหละต้องมีไอ้นั่นอยู่อ่ะอ้าวแล้วกูมาแล้วไง เข้ากลุ่ม
ไม่ทำ
ไอ้พี่เดี๋ยวตายนะ
เอ้ยยิงอะไรมีกำแพงมีกำแพงมีกำแพง
ยิงอะไรมีมีกำแพงอยู่ยิงไม่ได้
ไอ้ผมสั่งยิงนะ
อ่าน่าจะยิงไม่โดน
แมปมีไม่กี่คนยังใจร้ายอีก
เอาเงินสตันเลย
เข้ากลุ่มก็
เข้ากลุ่ม
ไม่ <laughs> ไปแล้วอ้าวแล้วพวกมึงออกมาจากการฝึกไม่ได้โดเมนกูเองอะ
โอ้เขากำลังจะ จัดการพวกเราแล้วเขาประกาศหน้าเซิร์ฟแล้วมีประชาชนก่อกวน
จะใจร้ายอะไรกันนักหนาแมปก็ไม่มีคนเนาะแทนที่จะเราเข้า
ไอ้นี่
เออ
มาเสพบรรยากาศอ่ะ
นี่เขาไปเรียกแอดมินมาเพื่อไล่เลยเนี่ย
ไอ้แทนที่จะเสพบรรยากาศกันน่ะขอนั่งดูหน่อยดิพวกกูมาดูเฉยๆ
ให้ทายอยู่ไหน
อย่าไปพิมพ์เดี๋ยวเขารู้ชื่อ
ไอ้พี่เออมันดึงมึงนะ
Five minutes later.
ผมอยากเป็นมนุษย์กบ ไอ้เขาพิมพ์ครับแล้วเดินหนีเลยไอ้เหี้ยพวกกูดูปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ้าวนี่ปะ
อ้า
พาไปฝึกมันเป็นมนุษย์
ว
เฮ้ยฝึกมนุษย์กบเออ
กบไง กำลังเรียงแถวอยู่เลย
เฮ้ย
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 <laughs>
กูพร้อมแล้ว
เอ้ยเลือกเส้นเลยไม่มีเส้นเลย เอานับแล้วเขาเดา
พี่เลือก
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเลย
แล้วพวกกูอ่ะ
พวกกูไม่ฉลาดไอ้เหี้ยพวกกูฉลาด
ผม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งไปกลับได้เปล่าวิ่งไปกลับได้เปล่า
วิ่งกลับด้วย
พวกกูฉลาดไอ้เหี้ย
อ้าว เหี้ยตัวไม่เปียกได้ซ้ำอ่ะ
พวกกูมนุษย์บก
เออ
ไอ้เหี้ยพวกนี้ดื้อไหม ไอ้
เฮ้ยแอดมิน
เออเขาเรียกคนมาดูเลยการฝึกเรามันโหดเกินไป
จัดการหน่อยอะ
อ้าวจัดการก็จัดแถวเลยดิ
มาพวกเรามาจัดแถว
สั่งเลย
จัดแถว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกกูเล่นกันเองเลยไอ้เหี้ย
Five minutes later.
เฮ้ยภูมิตัวจริงไหมเขาอาจจะให้ยศปะ
พี่บูมตัวจริง ใช่ขอยศพลเอก พลเอก
เฮ้ย มีบูมปลอมอยู่กันด้วยมีคนใส่เสื้อมัดปาดอยู่ก็เหมือนกันด้วย
ไอ้มีคนปลอมอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยทำไมมันปลอมเป็นชื่อกูอ่ะไอ้ เอฟ ซี อ่ะไอ้ เอฟ ซี มาแล้วเนี่ย ขอยศทีเป็นไงได้ยศยังกูอ่ะ
เฮ้ยมันรีชุดกู
เอาแล้วกูเป็นยศนักโทษเลย
เฮ้ยมันอยู่ตรงโทษ
กู ว่ากูกลายเป็นยศนักโทษเลยไอ้เหี้ยยศพวกนี้กูอ่ะ
เฮ้ยไอชิปเอาก็โดนมาดูดิไอชิป
เอา
ไอ้ที่ปลอมก็โดน
ปืนไปทะลุน้ำ
ยิง มันให้ทีดิ เอฟ ซี
แต่ก็ฝึกยศนาน
F เอฟ ซี ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวผมโดนปลดเดี๋ยวผมโดนปลด
ทำไมมีจะทำอะไร
ถือว่าพี่ขอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ออกคลิป
เดี๋ยวออกกีม
เดี๋ยวให้ออกคลิป
โปรโมท
คลิปมันจะให้ออกคลิป
เดี๋ยวให้ออกคลิป
Five minutes later.
หมวกเสย
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรจะพิมพ์แล้ว
โอ้ยเหี้ยกูแม่ง หมวกสวยชมก่อนไอ้เหี้ยเผื่อเขาไว้ยศกู ไอ้เหี้ยกูไอ้กูปัญญาอ่อนเลยไอ้พวกมึงดูดิข้างบนมีคำว่าเซิร์ฟเวอร์เอ็ดเซิร์ฟนี้มีอายุแค่ห้าสิบหกนาทีเองอะ เซิร์ฟอายุห้าสิบหกนาทีแองแจ้งเหตุ ขอแจ้งเหตุไอ้ควาย
เฮียกูเล่นกันเองแล้ว
ต้องการอะไรครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่นกันเองแล้วตอนนี้คุณจะแจ้งเหตุ อะไร
โอ้ยไอ้พวกมึงหยุดดิ
คุณจะแจ้งเหตุอะไร กรุณาแจ้งเหตุ
เออแล้วก็คุยกันคนละเรื่องเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู เอ ไอ เอ ไอ เอาสวัสดี พวกกูกำลังเล่นกันอยู่เลย
ไอ้เขามาเบิกปืนอ่ะ
ไอ้เป่านกหวีดใส่หูเลย นกหู แม่กูออกเลยกี้ยิงจังวะ พวกกูกำลังสนุกกันเฉยๆเลยอะ
เฮ้ยมันประชาสัมพันธ์เองอะ
พวกกูมาทำหน้าที่แทนเห็นไม่มีใครทำกูเลยจะช่วย ไอ้เหี้ยนี่พวกกู roleplay แล้วนะ โอเคพี่ซีดเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็ Roblox Keyword ไทยแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างวันนี้นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าสนุกกันเลยทีเดียวเชียวนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กด subscribe พวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกับประเทศตะกี้จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บาย